นะครับ ข้างหลังก็เห็นแต่ตูดผมนะครับ มือกีตาร์ของเราชื่อ พี่คนนี้ชื่อ ดังแล้วนะพี่ดังแล้วนะ ดังก็อย่าลืมผมนะผมปั้นพี่มาเลยนะ มือเบสของเราครับไม่แนะนำตัวนะครับจากวงอาร์มแชร์นะครับคุณจ้อครับ ไม่ได้เล่นกันนานนะพี่สวัสดีครับ เหมือนไม่เคยเจอ โอเคคือเพลงฮิตแล้วก็ค่อนข้างร่อยหรอลงนะครับผมขอเรียกร้องความสนใจด้วยการยืนที่สูงนะครับ เพราะว่า อาจารย์ต้องจับนะอาจารย์ดูแลเจ๊ไปนะครับโอเค กลับแล้วเหรอครับ Take a picture เหรอครับ Yeah, you come in front เลยนะ ผมไม่ได้ฝึก skill ภาษาอังกฤษแล้ววันนี้ โอเค โอเค hello sir What's your name?
Hi, my name is Hannu.
โอ้ผมไม่ค่อยฟังรู้เรื่องเลยนะ Where you from? Where you from?
Yeah, I come from Finland.
Finland. Alright. We love you นะ โอเค take a picture. You very tall เลยนะครับ ขอให้มีความสุข very happy นะ in Thailand นะ โอเค love you thank you.
ฉัน
ต้องแต่งเพลงก่อนตามธรรมเนียมนะแต่คนก็จะเบื่อ
Sortrel ขอเสียงกรี๊ดเฮลเฮลเฮลหน่อยได้ไหม ลาก่อนคนฟินแลนด์ goodbye ยังไม่ได้ร้องเพลงซูเปอร์ฮิตเลยนะ
อยู่อาจจะติดใจแล้วก็ <coughs> เป็นแฟนเพลงเราก็ได้นะ
ฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล ฉันหวานละมุนอบอุ่นข้างในหัวใจ แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร จึงจูบกับสายลมให้พัดพาไป เพราะฝันและจริง ยังไม่เคยพบกัน เพราะหวานเกินไป ไม่ว่าใครก็ต้องใจสั่นเพราะอายเหลือเกินกว่าที่จะพูดคำนั้นเพราะจูบของเธอยังไม่ใช่จูบ
อ่ะข้างขวา
ความ
ข้างนอก
ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า
ข้างนอก
จะเป็นได้
ข้างใน
ความ
รับซ้าย
สุขสมในดังใจ
ตอนนี้เปลี่ยนหูกันนะฮะ
อยู่ที่เธอชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ สายลมพัดลอยผ่านไป
อ้าวผมอีกทีหนึ่ง
เธอ
ไม่ได้ ถึงเวลาแสดงความเชิญครับ อยากลงมือเลย
มีความจริงอยู่ในความรัก มากมาย แต่ที่มาใช้ เวลา หาความหมาย รู้ ว่าทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ชีวิตที่เธอนอนเธอก็เป็นเพียงความร้อน
ร้องด้วยกัน
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขในดวงใจหรือเป็นแค่ชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนเก่า คำถามที่ฉันฝากไว้ ทางที่ฉันฝากไว้ สายลมพัดลอยผ่านไป ถึงเธอ
กำลังคอรัสกำลังฝึกหัดนะครับแหม